ความโลภ
ชมกับนิวเป็นเพื่อนสนิทกันมาก เป็นคู่ค้านักลงทุนทีมเวิร์กเลยแหละ ปั่นสล็อตด้วยกันทีไรแตกแบบปังๆ ตลอด
สุดๆ สุดๆ ปะนี่
วันอาทิตย์ผ่านไปนิวกับชมได้ปรึกษากันว่า จะไปยืมเงินกู้นอกระบบของเจ๊เกตดีไหม เพื่อที่จะเอามาลงทุนเพิ่มในเกมสล็อต
นิวเราไปยืมตังค์เจ๊เราไป
ได้ได้ได้
ทั้งสองได้ไปคุยกับเจ๊เกส
เจ๊เจ๊ มีตังค์ให้ผมยืมสัก 5,000 ไหม
เอาเลย
5,000
โอเค ได้ เอาจด เอาไป คืนให้ตรงนั้น
โอเคครับ
โอเค
2 อาทิตย์ผ่านไปชมได้มานั่งคิดเรื่องเงินที่ไปยืมมา
ตังค์นี่กูเผื่อได้ว่า มันสำเร็จว่าดอกเบี้ยก็เป็นเอาไปคืนวะ
ตัดมาที่นิว
ว่างๆ วันนี้ปั่นสล็อตดีวะ
การพนันขันต่อไม่พอแดกก็ห้ามลอกเลียนแบบเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใช้จักรยานในการรับฟังรับชม พี่เตือนแล้วนะนิวจะนิวจ๋า
วันนี้จ่ายดีจัง เอาเงินที่ไปยืมเจ๊วันก่อนมาลงทุนดีวะ
หลังจากนั้นนิวก็นั่งปั่นสล็อตไปเรื่อยๆ นิวลงทุนเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนลืมว่าต้องคืนเงิน
เย้ วันนี้แตกดีจัง ลงทุนเลยดีวะ
นิวก็นึกได้ว่าถึงรอบที่ต้องคืนตังค์เจ๊แล้ว
ชิบหายเร็ว ลืมไป ต่อเช้าต้องคืนตังค์เจ๊
แต่มันก็สายไปแล้ว เจ๊เกสได้สั่งลูกน้องมาเก็บตังค์
ต่อเช้ามันถึงครบรอบแล้วใช่ไหม ซึ่งต่อเช้ามันก็ต้องไปทวงดอกนะ ใครไม่คืนก็เอาตามที่พวกดูอย่างนี้ทำเลยก็ได้
ครับ โอเค ครับ เฮ้ย เจ๊จ่ายมาตังค์
ผมยังไม่มีครับ ผมขอเวลาอีกสักนิดได้ไหม
ไม่ได้ มานี่
อย่าทำผม
สุดท้ายนี้ ความพอดีเรียนรู้จักคำว่าพอ และหักห้ามใจมักจะทำให้ชีวิตพบกับชัยชนะ คณะผู้จัดทำ